สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อพี่น้องมื้อนี้มาฮอดนั่นเกาะมูช่างโพเลยเด้ออันเกาะข้างหน้านั่นแหละคือเกาะมูช่างโพ
เนี่ยมองไปเนี่ย
แต่เบิ่งท่าทางแล้วทรงสิบ่ได้ย่างข้ามไปอันถ้าเลี้ยวเห็นไกลๆพูน มีอันคนที่ย่างเป็นแถวไปอยู่เด้อจ้าเพิ่นย่างตอนนี้เพิ่นย่างไปฟังนั่นอันนั้นแหละหม่องทะเลแหวกเด้อจ้า
มองกันนะทะเลแหวก เข้ามายางไปหันแต่
เฮาก็สิย่างไปนี่แหละปะ
ไป
นี่ย่างลงไปทางนี้เจ้าสิย่างตามนั่นบ่หรือสิย่างทางนี้ เนี่ย อ๋อลุลุโอ้ยมาทะเลคือใส่เกือบตีนยองมาเนาะพี่น้องบาทนี่
เอาเป็นหยัง ดินดินมันแข็งอยู่
โอเคโอเค มือเจ้าสองคนไปทางนั้นสาข่อยสิไปทางนี้ อันนี้น้ำทะเลนี่เพิ่งอ่ะนะเพิ่งลงใหม่ๆเด้อจ้าอันนี้นะ อันนี้เพิ่งลงเพิ่งลงใหม่ๆสิย่างไปพุ่นแหละสิย่างไปเรื่อยๆว่าสิฮอดบ่หม่องอันน้ำทะเลที่มันแยกออกจากกันนะเพราะว่าตอนนี้อัน นักท่องเที่ยวทั้งหลายเขาก็มาเก็บหอยกันอยู่เด้อจ้าอันนี้คือบริเวณที่แบบว่าครอบครัวมาเก็บหอยกันเด้อจ้า ได้ระบอเธอ อันอันเชิดบลูทูธเข้าไปเลย บลูทูธน่ะเชิดเข้าไปเลย เชื่อมเชื่อม อ่ามันนี่ก็สิย่างไปเรื่อยๆว่าสั้น ย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้า เลี้ยวเห็นบออันนั้นพุ่นน่ะ อันที่คนหลายๆพูนข้างหน้าพุ่นน่ะ ที่เจ้ามาเก็บหอยย่างข้ามจากจากแผ่นดินใหญ่ไปจนฮอดเกาะเกาะหมูช่างเด้อจ้า อันนี้ก็สิย่างไปเรื่อยๆเลยจักสิอ้อมไปฮอดพุ่นหรือบ่เพราะว่า มันรู้สึกมันไกลเพราะว่าหม่องจอดรถมื้อนี้นักท่องเที่ยวก็มาหลาย
ไปฮอดไปฮอด
หม่องจอดรถก็บ่มีจ้ามีม้านำเด้อพี่น้องไปเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆม้าเถอะ
ถ้ามีอะไรขี่ตัว
มีม้าขี่รอบรอบทะเลนี่ได้จ้ะเสียเงิน
แต่ว่าเสียเงินเลย เสียเงิน ตัวยักบาท
เออ มีมีราคาบอกอยู่นะเดี๋ยวย่างไปใกล้ๆตอนนี้ยังไม่เห็นราคา นี่คือนะ นักท่องเที่ยวเด้อจ้าบรรดานักท่องเที่ยวมาแบบกิจกรรมเก็บหอยอหย่างพวกเก็บหอยเก็บปูต่างๆเด้อจ้า โอ้เด็กหน่อยก็มาหลาย
วันนี้ น้ำลงหลายเนาะ
น้ำลงคักเมื่อนั้นเฮามาน่ะนิดเดียวเออเมื่อนั้นฝนตกเมื่อนี้นั่น
มามาฝนตกเนาะ มันน้ำยังเต็มเลย
ลงคักเพราะว่าเฮามาน่ะหลังจากที่อ่าปรปรากฏการณ์น้ำน้ำมันน้ำแยกนี่ออกเบิดแล้ว นี่เด้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเนี่ยมันจังหน้าที่เฮาก็บ่รู้อย่าไปใกล้มันหลายอันนี้มาเด้อจ้า
เด็กน้อยหกพันผู้ใหญ่หมื่นหนึ่ง
ห้าพัน เนี่ยเด็กน้อยซ้ำนี่ห้าพัน
หกพัน
นี่เด้
ห้าพันห้าพัน
ห้าพัน มาเด้อจ้าพี่น้องมีบริการผู้ใดอยากนั่งอยากนั่งมาเลาะไปจนสุดอ้อมพูนไปจนฮอดฝั่งเสาแดงเลยกับเสาขาวเด้อจ้าหอประภาคารเอิ้นว่าหอประภาคารเด้อจ้า พุ่นละค่ะอันนั่งมาน่ะไปจนฮอดพุ่น แล้วก็นั่งย้อนกลับขึ้นมาจ้ะผู้ใหญ่หนึ่งหมื่นวอน เด็กน้อยห้าพันวอนก็พ่อขึ้นอยู่ อันนี้ทะเลที่อ่าเป็นชายหาดที่
อ๋อ
ว่าจังใด
ว่าข่อยก็ถ่ายคลิปบอกข่อยก็ถ่ายคือกันแม่นาบีกับแม่เชื่อมีแข่งกัน
เออ
เฮ็ดคือกัน
<laughs> บ่บ่แม่นมันตามอ่าคนละสไตล์มันคนละสไตล์เออ
คนละสไตล์
คนละสไตล์เด้อจ้าพี่น้องมีหอนนกเห็นบ่อันขาวๆจะโกจะเกอยู่นะนั่นคือนกเด้อจ้านกมันก็มาหากินหอยกินปูคือกันนี่ล่ะ
สนใจมองคนนี้มองเขาย่างไปทะเล
ก็นั่นแหละเขาต้องย่างไปฮอดพุ่นแหละ
จะไปย่างพุ่น
สิไปย่างพุ่นนะว่าสิไปจนฮอดหม่องน้ำทะเลอันแยกพุ่นนะว่าซั่นพอ
ไปฮอดบ่พุ่นบ่พี่น้อง
เออเขาก็ต้องไปจนฮอดเกาะพุ่นแหละเนาะ เออพุ่นน่ะให้เจ้ากำลังย่างเพื่อที่จะข้ามไปเกาะโมชังเด้อค่ะ ฮะ เขาก็ย่างไปเรื่อยๆ เขาเขาบ่ได้เขาบ่ได้เอารองเท้าบูทมาเนาะเสียดายเด้ อันนี้คือฝั่งด้านขวา
บอกแล้วว่ารองเท้าบูทมาบอกว่า
ก็ข้านขึ้นไปเอาเนาะ ใส่เกือบแตะนี่ละย่างไปฮอดพุ่นก็ถอดรองเท้าย่างตีนเปล่าเอาคอยย่างไปกับหอยกับสิบบาทหรอวะ
อืม
เปลือกหอยก็ได้
แม่นบ่
มึงให้เจ้าเตรียมอาวุธเด้อค่ะแม่เทั้งมีทั้งพั่วทั้งคาดทั้งเสียมเด้อค่ะ พั่วสำหรับขุดหอยเด้อจ้า
แต่รูปแล้วบ่ได้จักอันซ้ำ
ฮะ
บ่ได้จักโตซ้ำ
อันใดบ่ได้จักตัว
มาขุดหอย
อ่า <laughs> ตั้งแต่ที่จริงมื้อนี้นะตั้งใจว่าสิมาขุดหอยนำเด้อจ้า
ขอฟังซื่อ
นักท่องเที่ยวหลายคักพี่น้องเอ้ยนี่ขนาดนั้นอยู่ในช่วงได้เนี่ยนะ อยู่ในช่วงกักตัวได้เนี่ย อุ้ยแม่ใหญ่น่ะนั่งนั่งลงในขี้ตมเลยแหม แล้วส่งสิมวนเนาะ
ไปเก็บพวกเขาแล้ว
บ่
ก็ยืนบ่ได้
เออเบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้คักหลายพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะเล่นตมคักหลายแหมโอ้ยน้ำอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาเลิกโพดอันนี้น้ำมันยังซึมอยู่พี่น้อง
ก็เหลือใจเราเลย
สงสัยเรามีได้เก็บหอยหลายมั้งนะ พุ่นน่ะเพื่อสิยามหอดทางโอ้ไกลเติบได้เนี่ย
ตอนนั้นเขาเอารถไปจอดไว้ไหน
เฮาเฮาเอารถมาจอด
เดี๋ยวรถมาพุ่นได้อยู่ฝั่งพุ่นเด้ที่รถที่เขาเข้าไปอยู่พุ่นเด้
เนี่ยเฮามากินข้าวอยู่นี่นี่นี่
บ่วางหันวางหันบ่มันมือ
เออนั่นแหละพุ่นน่ะพุ่นน่ะเข้าไปทางนั้นเออ
ต้นอยู่มองต้นไม้ต้นของไปข้างในเนาะ
โค้งสีเหลืองน่ะนะสีเหลืองเหลืองน่ะเห็นบ่นั่นล่ะนั่นล่ะเมื่อกี้เข้าไปหัน
อืม
ถ้าเข้าไปจอดหันแล้วก็สิย่างใกล้แน่
แม่นบ่
เออใกล้กว่านี้
แม่นบ่
อืมบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังทำย่างออกกำลังกายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปมันสิเดียว
เออไขมันยังสิได้ออกแน่ว่าซั่นว่าซั่นมื้อนี้ก็สิลดลงกว่าอันนะสามขีดแล้วซะ
เออเสียดาย
บ่แม่นบ่แม่นสิลดเหลือลงอันเป็นกิโลหุ่นบ่จังฮอดแปดสิบเนาะบัดนี้พี่น้องโอ้ย
ทำไมต้องยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเพิ่มไหมว่าซั่นเอา ลุยสั่นพี่น้อง อันนี้คือเป็นอันบริเวณเป็นวิวเด้อจ้าเป็นวิวของทะเล โอ้ยนางน้อย ขวัดหอย นางน้อยขวัดหอย
ได้มาจริงหน่อย
ได้บ่ล่ะเอ้ย โอ้ตะมวนคักพุ่นน่ะ ดินมันบ่ล่มเนาะ <coughs> เดี๋ยวเขาลงไปย่างทางนั้นจักหน่อย วิทย์เขตน้ำนี่เพราะว่าตรงนี้น้ำมันยังซึมออกมาอยู่เนี่ย อืมตะมวนคัก อันนี้อีหยังวะเนี่ย อันนี้ หินบ่
เห็น
โอ้ นึกว่าอันอันนั้นน่ะไอ้หยังโตมหยังคล้ายๆแมงกะพรุนน่ะนะ
อืม
ขาวๆนึกว่ามันขึ้นมาตายอยู่นี่ซะน่ะ โอ้ยคนขลายท่ะมีเรือให้บริการน้ำตัวน่ะพุ่นน่ะ
บริการไปใส่
บริการไปเที่ยว
ไปเกาะนั้นนะ
เออ
สรุปแล้วเกาะนั้นมีหยังบ่มีหยังเลย
ก็บ่มีหยังแต่ก็ คือประชาชนเนี่ย แต่เขาบ่มีสิทธิ์จับจองที่ดินเด้
อืม
เออเพราะมันเป็นของรัฐบาล แต่สามารถทำกินได้เขาก็เลี้ยงปูเลี้ยงหอยขายเนี่ย
โอเค
อืม โอ้งามค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปย่างตามนักท่องเที่ยว ย่างตามหลังเขาข้ามไปเกาะนั่น เพราะว่าจริงๆแล้วหมองนี่เนี่ยอ่าในหนึ่งปี สิสามารถข้ามได้อยู่สิบเดือน แต่ละเดือนนี่ประมาณจัก สองมือก็มีสองมือสองมือ จนถึงสี่มือ อ๋อ เดือนเดือนที่บ่มีคือเดือนหยังก่อน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
เดือน
เมื่อประมาณเดือนสี่หรือเดือนห้านี่เคยขึ้นให้เบิ่งเทื่อนึงแล้ว เฉพาะปีนี้นะคะเพราะว่าแต่ละปีนี่ คือการหมุนของดวงเขาเอิ้นว่าดวงจันทร์บ่เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ
อ่า
เออมันสิแตกต่างกันไป แต่ปีนี้ ก็คือขึ้นไว้ในบอร์ดให้แล้วว่า เออปีนี้สิมีอยู่สิบเดือน แต่ละเดือนวันที่ก็สิแตกต่างกันเด้อจ้าน้ำขึ้นน้ำลงจะบ่คือกัน เพราะว่ามามือก่อนน่ะมองนี่น่ะ เต็มหมดแหละเพราะว่ามาบ่ถึงมือเขา ก็จะมีรั้วกั้นเป็นระยะระยะอันนี้ถ้ามองสิจะมองบ่เห็นเพราะว่า จอมันมืดเพราะว่าแสงมันจ้าหลาย เช้านี้จริงๆก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่า ย่านว่ามื้อนี้ทะเลสิกลายเป็นน้ำสีเทาเบิดเพราะว่ามีแต่หมอก แต่มื้อนี้ก็โชคดีเนาะเพราะว่า
อืม
มันจ้า
เมื่อมันฝนตกหลายเนาะ
นู่นมื้อนั้นฝนตกทั้งตกทั้งแรงทั้งถือลมสารพัดว่าซั่นแหม
มันจะมันมาเรียน โอ้ยมวนมาสั่นฝนตก
อ่า อันนี้คือสัญลักษณ์ของอัน
บรรยากาศ
ของหม่องนี่เด้อจ้าอันที่โค้งสะพานสีอันขาวๆน่ะจ้า
เอาพิพิธภัณฑ์ได้นะ
เป็นพิพิธภัณฑ์นั่นแหละถ้าสมมติเขาอยากไปเบิ่งเขาก็เสียเงินเข้าไป
อ่า
เอ่อซื้อบัตรเข้าไปชมได้ ถ้าสมมติเล่นน้ำทะเลแล้วก็มีหม่องอาบน้ำฟรีอยู่หันเด้อ
แม่นบ่
น่ะฟรีจ้ะ
อ่ะจะไปอาบน้ำบ่ฮะ
เออ
บ่ได้เล่นทะเลดอกอยู่บ้านประหยัดน้ำมาอาบน้ำอยู่นี่สิเมื่อ
บ้านเฮาฟรี บ้าน
<chuckles>
นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือสัญสัญลักษณ์ที่ที่เฮาถ้าเปิด navigation นี่คือถ้าจิกหม่องนี่มันสิมาลงหม่องนี้เลยนี่นะ
อืม อืม
ชินบีอุยพาดัดคินนี่คือหม่องนี้จ้ะ
อืมเฮาคือบ่มาลงหม้องนี้ว่าหั้น
กับเมื่อกี้เนี่ยมันบอกให้เฮาเลี้ยวขวาก็คือเลี้ยวเข้าหม่องนี่เนี่ยร้านอาหารที่เฮาไปกินบ่อร่อยน่ะจำได้บ่
อืม อ๋อจำบ่ได้
นี่ดิบ่อร่อยเลย
อืม
เออ
มันบ่อร่อยเลยจำบ่ได้
จำบ่ได้
ถ้ามันอร่อยแม่คิมีก็สิจำได้อยู่
แม่คิวมีบ่ค่อยจำเพราะมันบ่อร่อยแต่แม่นาบีได้ร้านใดบ่อร่อยนี่จำแม่ง
อืม
<laughs> ขนาดเลย
โอ๊
เพราะว่าสิบ่ไปอีกอะนะ
ย ติดลบพี่น้อง
อืม
<laughs>
เนาะเมื่อนั้นน่ะโอจินจะเอาแต่บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยงามงามงามเพิ่นน่ะคักอันอันกล้องแม่นาบีอาจจะบ่ชัดเจนแต่หากจริงๆแล้วบรรยากาศนี่ดีหลายอู้เราใส่เสื้อแดงเกงขาวเข้ากันเป๊ะเลยเนาะ
โอ๊ย
นี่แหละฮันกุอาตุมาถูกต้องเลยต้องแบบนี้
อืม เป๊ะเวอร์
เฮาสิข้ามไปได้บาดนี้อันนี้คือหัวใจสำคัญของหม่องนี่เด้อ
มาหม้องนี้ก็คือหม้องนี้
ต้องมาหม่องนี่เออต้องมาหม่องนี่ถ้าบ่มาหม่องนี่
หม้องนี้คือคือดัง
เออถ้าบ่มาหม่องนี่แสดงว่ามาบ่ฮอดหมู่ชังเด้อจ้า
หม้องนี้คือหัวใจหมู่ชัง
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเออนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างประเทศนี่ควรที่จะเช็คจากเว็บไซต์ก่อนเด้อจ้าค่อยมาเดี๋ยวก็ย่างไปเลาะเลาะไปนี่ละเลาะไปเที่ยวน้ำกันนี่ละตามหลังนักท่องเที่ยวไปเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากเก็บหอยน้ำเขาอยากเก็บหอยขุดหอยนี่สามารถยืมเครื่องมือต่างๆสามารถยืมได้จ้ะเช่าได้
ที่ไปยามหม้องใด
ร้านเขาเด้ร้านให้เช่าอันเด้
อ้าวเขาขายประมาณติทั้ง
บ่แม่นเขาให้ยืมก็ได้
ติ
เออเสียเงินมาชั่วโมงเท่าใด
เท่าใด คือดีแท้
มีทุกอย่างหั่นแหละเนาะเขาเปิดเป็นธุรกิจ
มาเปิดร้านนี่บ่เรา มาเปิดร้านบ่เรา
เอาบ่ ลงทุนนำกันบ่เฮา
อืม
นั่นเห็นว่าพี่น้องได้ธุรกิจใหม่อีกแล้วนี่นะ <laughs>
<chuckles>
เจ้าหน้าที่ก็สิมีบอกเด้อค่ะว่าอย่าสูนยางไปหันนะอย่าสูนยางไปเกินไปตามเส้นทางอีหยังประมาณนี้เด้อจ้าคนหลายค่ะพี่น้องพุ่นนะหลาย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 
โอ้บักหอยบักหอย
ใส่เก็บแม่
หอยกินได้บ่เออได้เปลือกมัน
เออเปลือกมัน โกบัก
หอยแครง
หอยแครงไง
ภาษาเกาหลีว่าจั่งใด
โคมัก
โคมัก
เออ
ไม่ใช่ขายหอยวะเนี่ย
ใส่
แสดงว่าเราขายหอย
โอ้เราขายหอยอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องขายหอยตัวนี้
แล้วมาขายสั่นไก่ไผวะสั่น
อืม
อ๋อกลับมาจังกันจังซื้อว่าสั่นเนาะว่า
เออแมนอันนี้คืออันน่ะเป็น
ไอ้น้อยพี่น้องอยู่ข้างทาง
หอยอันนี้
หอยคุยคุย
คุณเออหอยนางรมเด้อจ้าพี่น้อง
หอยนางรม
หอยนางรมอันนี้นะมาแคะเอามีดแคะนี่กินได้เลยเนี่ยแค่โลดกินโลดแค่โลดกินโลดเนี่ยว่าแซ่บคักเนี่ยสมัยตะกี้แม่ยายมายายเปแม่ยายเปมา มายามเนาะพาเพิ่นไปทะเลแบบซี่แหละพาเพิ่นมาทะเลแบบนี้ก็มาแคะหอยแคะได้หลายๆเลยก็พากันกินเลยจ้ะ คนน่ะเฮาสิย่างตามหลังนักท่องเที่ยวไปเด้อตอนอันนี้น่ะปกตินี่น้ำท่วมสูงขึ้นไปจนฮอดหัวอันนี้คือวิวด้านหลัง
โอ้ย
ช่วงที่น้ำขึ้น
มาคุยที่หมองนี่วะ
อันนี้หูหอยทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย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  หอยเป็นหูเหมือนเลย
โอ้ยหอยลาย
เออ
ย่ำหนาวหนาวเนี่ยน้ำมันจะลงบ่เนี่ย
บ่ลงเลยเออลงลงมันสิมีลงอยู่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองลงเบิด
ลงปีเดือนใด โอ้คือสีหิมะเลย
ลงทุกเดือนยกเว้นยกเว้นเดือนเดือนหนึ่งหรือเดือนสองเขาจำบ่ได้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเอาสิไปเบิ่ง
โอ้ย่ำหนาวหนาวก็มาอยู่บ่ลูกพี่เจ้ามาย่างน้ำจะยันเมินอ่ะ
เฮาก็ใส่รองเท้าบูทมา
ว่ายันเมินย่าน
หน้านั้นเฮาสิใส่รองเท้าบูท
ย่าน
เธอเธอถ่ายรูปถ่ายรูปวิวให้หน่อยวะเอา เอากล้องเธอถ่ายถ่ายรูปวิวแล้วส่งมาให้เฮารวมทั้งวิวที่คนย่าง เออแล้วส่งมาให้เฮาเนี่ยเด้อ อืม ถ่ายย่าง อันนี้ก็สิตามนักท่องเที่ยวไปเด้อจ้า ตามหลังนักท่องเที่ยวไปย่างไปเรื่อยๆ ทางกับย่างโอเคอยู่จ้า เพื่อจะไปฮอดเกาะนั่นพี่น้องเอ้ย ระยะทางประมาณกิโลกว่าๆจ้ะ แต่ถ้ามองจากทางนั้นสิใกล้กว่า จากจากทางซ้าย จากทางซ้ายที่มองเห็นนะไปหาทางขวานี่ระยะห่างมันแค่บ่เกินห้าร้อยเมตรแต่ถ้าย่างออกมาทางนี้นี่ไกลหลาย ประมาณ ประมาณเกือบสองกิโลเลย มีโขดหินนี่มีแต่หอยพี่น้องคุณนะหอยหอย นี่ก็หอยหอยหอยเบิดเลยนี่ติดอยู่นี่ มีแต่หอยเบิดเลย โขดหิน โขดหินนี่นี่แต่บ่บ่ต้องย้านเพราะว่าถ้ามันมีจังซี่ มันบ่ลื่น บ่ลื่นสามารถเหยียบไว้ได้ อันนี้เป็นวิวด้านขวาเด้อจ้านี่วิวด้านขวา หม่องที่เสาประคาประคาคานสีแดงกับสีขาวนั่นเด้อจ้า นักท่องเที่ยวหลายค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย่างกับย่างกับย่างพริกบัดนี้ ฮอดไสแล้วเธอ
นี่เดี๋ยวข้างในมันเขียนเลย
สองสาวบ่มาติ
จากเขาเขาห่อน
ฮะ
ไอ้ที่บ่มาดอกเขาห่อน
เว้าไป อุตส่าห์สิมาน้ำแหวกทะเลน้ำแหวก
เนี่ยเขาต้องทายตรงนี้
แมนโอ้ยอยากถ่ายหม่องนี้เด้
อืม
เป็นหินเด้อจ้า อันนี้น่ะ ถ้าสมมติว่ายามน้ำยามขึ้นนี่ท่วมเบิดเลยจ้านี่นะท่วมหมดเลยหินตรงนี้จะบ่มีจะบ่มีให้เห็นเลย เออ นี่ที่เลี้ยวเห็นตอนนี้น่ะถ้าทางว่ายามน้ำขึ้นนี่คือท่วมหมดเลยพี่น้องท่วมหมด เนี่ยหินตรงนี้ก็ท่วมสูงกว่านี้ก็ยังท่วมเด้อจ้าพี่น้อง น้ำขึ้นนี่ขึ้นหลายคัก เธอทายให้เขาหน่อยกว่า พี่น้องขออนุญาต ขออนุญาต Action Holiday นะคะว่าได้มาแล้ว บ่เปิดหน้ากากเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะเอาไหมเดี๋ยวถ่ายให้ มา จะถ่ายเอง
ไม่ได้มีบลูทูธนะ
ไม่ได้มีบลูทูธทำไงเอามือกดเอาเหรอ
เออมือกดเอา
โอเค เดี๋ยวคุณนายเพิ่นกำลังสิถ่ายรูปหนึ่งสองสามเอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม 하나 둘 셋 하나 둘 셋 โอเค ไปต่อด้วยจ้ะพี่น้องสิตามหลังนักท่องเที่ยวไปอยู่นี่ละ
นี่แหละมันบ่อน้ำเนี่ยบ่
บ่อน้ำ
มันเป็นหยังเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำที่ดื่มได้ น้ำนี้สามารถดื่มได้เด้อจ้ะพี่น้องเป็นน้ำที่เกิดขึ้นอยู่กลางทะเลทั้งซึ่งที่น้ำท่วมพอน้ำลงปุ๊บน้ำนี่สิกลายเป็นน้ำจืดเด้อค่ะ
แม่นบอก
เออกินไหม
มีบอก
เออกินนะที่ล่ะ
กินได้สิ
อืม แม่นค่ะนี่
บ่กล้ากินเด้ ตัวพี่ก็อะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจังค่อยไล่ อันนั้นผู้จัดการอยากให้ไล่สดแต่ก็เดี๋ยว สิลงคลิปไปสักก่อน อ่า อันนี้เฮาได้มาบ่ทันได้ครึ่งทางได้นี่พี่น้องบ่ทันได้มาครึ่งทางเดี๋ยวสิขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ก่อน หรือว่าเอาอีกสิบสามนาทีบ่
เอาอีกสามนาที
เอาแบบสั้นเดี๋ยวสิย่างไปอีกให้มันได้ครึ่งทางก่อนหรือว่าย่างไปเรื่อยๆจนกว่าเกือบสิครึ่งทางก่อนเด้อจ้า
โอ้มาตอนนี้ข้างหน้าละ
<sighs> มองดูในมีแต่เปลือกหอยเด้อจ้ะพี่น้องนี่เปลือกหอยเมื่อเลยเนี่ยเปลือกหอยเด้อจ้า เปลือกหอยค่ะเปลือกหอยเนี่ยเปลือกหอยนางรมทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย ถ่ายข้างหลังให้แน่เพราะว่าถ่ายข้างหลังแล้วงาม เห็นบ่อันนี้เป็นนั่นน่ะยางล้อยาง คนหลายบ่พี่น้องพุ่นนะ นี่ขนาดอยู่ในช่วงกักตัวได้เนี่ยกักบริเวณนี่เนี่ยฮะ คุณง่วนนี่มาอีกแล้วลอกสองได้เนี่ยคนยังหลายปานนี้ ถ้าหากว่า บ่มีนี่สิปานใดเด้อ อันสามารถเข้ามาได้ฟรีเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีเสียค่าประตูใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้า ฟรีค่ะฟรีค่ะ มาหาเก็บหยังนี่ฟรีเบิดเด้อ โอ้ยนะ ถ้าเลยเลยเขตที่กั้นนี่เขาบ่ให้ลงไปเด้อจ้า อันบรรจง อายุใส่อ่ะ อุ้ยอีหยังเนี่ย อันนี้มันหยังน้อเนี่ย เฮ้ อันนี้มันโตอีหยังน้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน จับเบิ่งก่อน อุ้ยมันเป็นนั่นมันเป็นกระดุกกระดิกได้อ่ะ อีหยังน้อเนี่ย ฮะ มีน้ำพุ่งออกมาน้ำอ่ะมันหยังน้อเนี่ย จับได้บ่หือมีพิษบ่น้อเนี่ย ห่วย คือเป็นจังซี่เนี่ยอีหยังน้อเนี่ย แม่นปิงทะเลติพี่น้อง แม่นบ่น้อเนี่ย นี่ลอนลูกบอลนี่มันคือหยังเนี่ย ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีน้ำพุ่งออกมาเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย เนี่ยเนี่ยพี่น้องจักมันโตหยังนี่น่ะ อืม หรือว่าลูกน้ำบ่ แต่ก็ใส่ดีนะเนี่ยอ่า ให้เจ้าใส่ผ้าปิดปากกันเมื่อทุกคนใส่แมสกันเมื่อทุกคนจ้า มึงดูอุ้ยนี่เราเราขวัดหอย มึงดูเถอะนะ อันนั้นหอยอันนั้นตัวเนี่ยเธอหอยลายบ่ แล้วหาหอยอันนั้นนะหอยลายน่ะเธอ
แม่นบ่
เออหอยนี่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 หอยยังน่ะ
ไม่ไหวไร
บ่แม่นหอยลายคล้ายๆหอยอัน
โอเคโอเค
อันนั้นเอิ้นว่าโซแกซื่อๆติ ถ้าเกิบขาดนี่บ่ได้เด้อนี่นะ
ต้นไม้หมาก็มากดน้ำเด้อพี่น้อง
ถ้าเกิบขาดนี่ย่างบ่ได้เด้อนี่เพราะว่ามีแต่เปลือกหอยพี่น้องทางเส้นนี้มีแต่เปลือกหอย หมาหน่อยก็มาซอยแม่หา มานำแม่เด้อ ยังบ่ได้ครึ่งทางอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดน้อบัดนี้ เอาโซเลกันบัดนี้สิไปหรือบ่ไปน้อพะนะ ว่าสิย่างไปจนสุดพุ่นเด้ เออบ่เป็นหยังหยุดอยู่นี่ซะหยุดอยู่นี่
มาถ่ายรูปกันแหละ
อ่าโอเคโอเคมา
เพราะว่าข่อย
มาถ่ายรูปน้องกัน มามา
ข่อยไปบ่ฮอด
โอเคโอเคเดี๋ยวว่าสิย่างไปจนฮอดพู แล้วก็จังสิคืนมา
ข่อยบ่ฮอดเอาลูกจีไปรถจ้ะข่อยสิไปเข้าห้องน้ำซะก่อน
โอเคมาถ่ายมาได้ไหมเอากล้องไผก็ได้เพราะว่าเอ้ยถ่ายวิดีโออยู่
ไปที่ต้องเป็นไป
พูนน่ะว่าสิย่างไปจนฮอดพุ่นพู พี่น้องเอ้ยสิไปจนสุดเลย
เจ้าใส่กล้องอยู่บ่
บ่ได้ใส่อะถ่ายรถ
เออเอาเซลฟี่ของเจ้าดี
เอาเซลฟี่บ่ได้ไปเฮ็ดบ่เป็น
เออ
เอา
คือว่าแนวนั้น
เอาเฮ็ดบ่เป็น
อวยหน้ามาหาเจ้าของ อวยละแม่บ่แม่นนี่เด้หมุนโอเค
ก็โลมาแม่
มันกดเนี่ยบ่ได้แหม
บ่ตั้งเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
เพราะว่ามันจะเห็นไกลกว่ากันไง